สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกเยอรมันเจอกับอิตาลีครับ แข่งในเวลาตี 1 45 นาที ไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่เยอรมันกันก่อน เกมล่าสุดเสมอฮังการี1ประตูต่อ1แต่ช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หนักไปทางเสมอเสมอมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน ตัวเก่งๆก็อยู่กันครบนะโยชัวคิมมิดกุนโดกัน ซาเน่ โทมัสมุลเลอร์ ติโมเวเนอร์ พวกเนี้ยรวมไปถึงกองหลังป้ายแดงของเรอัลมาดริดอย่างลูดิเกอร์ด้วยครับ ก็พร้อมช่วยทีมทั้งหมด ส่วนทางฝั่งของอิตาลีครับ เกมล่าสุดเสมออังกฤษมาแบบ0ประตูต่อ0เกมนี้จะไม่ได้ใช้งานโตนาลีแน่ๆครับ ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้า การจัดทัพก็น่าจะมีปรับเปลี่ยนไปบ้างครับ พวกที่ไม่ได้เล่นในเกมก่อนอย่างลูก้ามันชินี่ บาสโตนี่ สปินาโซล่า บาเลล่า พวกนี้ก็อาจจะได้ออกมาสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างครับ วันนี้มองว่าอิตาลีอาจจะ rotation นักเตะครับ เพื่อไม่ให้กรอบจนเกินไป และทางเยอรมันเองเนี่ยก็ไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันหนักไปทางเสมอด้วย คิดว่าวันนี้เยอรมันน่าจะกลับมาได้นะ เล่นในบ้านของตัวเองด้วยเล่นที่กลัดบักก็คิดว่าน่าจะชนะได้ครับเกมนี้ แม้ว่าจะชนะลูกหนึ่งจะกินไม่อิ่มท้องก็ตาม แต่ผมคิดว่าชนะได้ครับ วันนี้ก็เลยชอบและก็เชียร์เยอรมัน ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ